สวัสดีคณะกรรมการที่เคารพ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามโรงเรียนวัดท่านางหอมอุดมสาธุกิจอุปถัมภ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สงขลาเขตสอง ขอนำเสนอนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ชุด สืบสานรอยศิลป์ถิ่นพ่อท่านเพชรค่ะ ท่านางหอมเดิมชื่อนางหอม มีวัดประจำโรงเรียนอยู่คู่กับหมู่บ้าน โดยทางวัดได้ให้ส่วนราชการจัดสร้างโรงเรียนในที่ดินวัด คือ โรงเรียนวัดท่านางหอมอุดมสาธุกิจอุปถัมภ์ในปัจจุบัน และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ได้แก่พ่อท่านเพชร หรือหลวงพ่อเพชร เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับโรงเรียนและวัดมาช้านานกว่า หนึ่งร้อย ปี คณะผู้สร้างสรรค์จึงได้เกิดแรงบันดาลใจที่จะนำเรื่องราวมาสร้างสรรค์เป็นการแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ชุดสืบสานรอยศิลป์ถิ่นพ่อท่านเพชร เพื่อต้องการเล่าตำนานรวมไปทั้งศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของชาวชุมชนบ้านท่านางหอม ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และสืบสานต่อไป
ดำเนินสรรเสริญไหวบุญกุลปลาปู
คณะผู้สร้างสรรค์ได้ออกแบบโครงเรื่องการแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ชุดสืบสานรอยศิลป์ถิ่นพ่อท่านเพชร โดยการเรียงลำดับเหตุการณ์และความสำคัญของเรื่องที่ต้องการจะนำเสนอ ซึ่งคณะผู้สร้างสรรค์ได้เริ่มจากการเล่าตำนานความเป็นมาของพ่อท่านเพชร จนทำให้เกิดความศรัทธาแล้วมีการบูชาเกิดขึ้นของชาวบ้านท่านางหอม จึงทำให้ทุกคนมีความเลื่อมใสในพ่อท่านเพชรเป็นอย่างมาก
คนจน
น้องเอ้ยมีคนรักก็หยุดพักให้ดีมี
การออกแบบบทการแสดงเป็นส่วนสำคัญหลักในการสร้างสรรค์การแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ชุดสืบสานรอยศิลป์ถิ่นพ่อท่านเพชร ซึ่งเปรียบเสมือนตัวกำหนดแนวทางในการสร้างสรรค์ผลงานคณะผู้สร้างสรรค์ได้ออกแบบบทการแสดงแบ่งออกเป็นสามช่วงโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ช่วงที่หนึ่ง กำเนิดศรัทธาพ่อท่าเพชร นำเสนอถึงประวัติความเป็นมาของพ่อท่านเพชร วัดท่านางหอม ผ่านบทกลอนโนรา คณะผู้สร้างสรรค์ใช้รูปแบบวิธีการนำเสนอโดยการตีท่ารำบทโนรา เพื่อสื่อให้เห็นถึงความเชื่อและความศรัทธาของชาวบ้าน ช่วงที่สอง สักการะน้อมนบบูชาพ่อท่านเพชร นำเสนอถึงบทสรรเสริญบุญคุณครู ซึ่งเปรียบเสมือนการนึกถึงบุญคุณครู ผู้สร้างสรรค์ใช้รูปแบบวิธีการนำเสนอโดยใช้แม่ท่าโนราผสมผสานกับท่าสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ ช่วงที่สาม เลื่อมใสศรัทธา นำเสนอความเชื่อความศรัทธาของชาวบ้าน ที่มีต่อพ่อท่านเพชร วัดท่านางหอม คณะผู้สร้างสรรค์ใช้รูปแบบวิธีการนำเสนอโดยใช้แม่ท่าโนราผสมผสานกับท่าสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่
การออกแบบลีลาท่าทางในการสร้างสรรค์ท่ารำของระบำชุด สืบสานรอยศิลป์ถิ่นพ่อท่านเพชร ได้สร้างสรรค์มาจากท่าครูมโนรา สิบสอง ท่ารำ ซึ่งมาปรับเปลี่ยนและดัดแปลงลักษณะของระบำดังนี้ หนึ่ง ท่ายูงฟ้อนหาง สอง ท่าโคมเวียน สาม ท่าชูสูงเสมอหน้า ท่าที่ได้นำมาจากสร้างสรรค์ระบำชุดสืบสานรอยศิลป์ถิ่นพ่อท่านเพชร
การออกแบบเสียงดนตรี คณะผู้สร้างสรรค์ได้กำหนดรูปแบบดนตรีให้มีความสอดคล้องกับแต่ละช่วงของการแสดง โดยใช้เครื่องดนตรีโนรา เพื่อให้การแสดงเข้าถึงได้ง่ายตามความต้องการของคณะผู้สร้างสรรค์ ได้มีการออกแบบจังหวะเฉพาะ และเพิ่มบทกลอนโนรา เพื่อขยายความให้ผู้ชมเข้าถึงการแสดง ทำให้การแสดงมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
การออกแบบเครื่องแต่งกาย คณะผู้สร้างสรรค์ได้มีการออกแบบสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ โดยมีแนวคิดมาจากการแต่งกายของชาวบ้านท่านางหอม จังหวัดสงขลา และผสมผสานจินตนาการของผู้สร้างสรรค์ เพื่อให้การแต่งกายและเครื่องประดับมีความร่วมสมัยและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ซึ่งสีขาวสื่อถึงความเลื่อมใสศรัทธา สีเหลืองทองสื่อถึงความเจริญรุ่งเรือง ในส่วนของการแต่งกายมีการนำผ้าปาเต๊ะและลูกปัดมโนรามาเป็นองค์ประกอบหนึ่งของชุด เพื่อให้เครื่องแต่งกายสื่อถึงความเป็นภาคใต้ และเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของพื้นถิ่นมากยิ่งขึ้น
คงกา
ขิลขิลแล้วแจ้งแห้งแล้วพอ
การออกแบบอุปกรณ์ คณะผู้สร้างสรรค์ได้ออกแบบอุปกรณ์ประกอบการแสดง โดยเลือกใช้เจดีย์จำลองและฉาก เพื่อให้คนดูเข้าถึงได้ง่าย มีความเหมือนเหตุการณ์จริง และเพื่อให้การแสดงดูสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
โอ้น้องเอ๋ยจำเนินฉันเสริญไว้บุญคุณพระ
ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมา ขอบคุณค่ะ
สุด ไหว้พระเจ้ากรต่อสวดบน